เมื่อวานนี้เนี่ยก็รับข่าวดีกันมาตลอดสำหรับเรื่องของวัคซีนที่เป็นอีกหนึ่งความหวังนะคะหลังจากมีรายงานบริษัทที่เขาทำการทดลองวัคซีนของสหรัฐก็คือไฟเซอร์เนี่ยประกาศว่าการทดสอบวัคซีนของเขามีประสิทธิภาพนะคะในบ้านเราเองเรื่องนี้ค่ะคุณหมอนครเปรมศรีผู้อำนวยการสถาบันวัคซีนแห่งชาติเองก็บอกว่าก็ถือว่าเป็นความหวังที่จะมีวัคซีนใช้ในระยะเวลาอันใกล้ซึ่งเป็นการทดลองชนิด mRNA แบบเดียวกับที่คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกำลังพัฒนาถือว่าเป็นความหวังที่จะพัฒนาต่อและก็สามารถนำผลการทดสอบในมนุษย์มาเปรียบเทียบกันได้ซึ่งการพัฒนาของไทยขณะนี้อยู่ระหว่างเตรียมการทดลองในมนุษย์ระยะที่ 1 ก็คือช่วงเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ปีหน้าถัดไปอีก 6-7 เดือนถึงจะเข้าสู่การทดลองระยะที่ 2 แม้ว่าไทยจะไม่ได้มีความร่วมมือกับไฟเซอร์แต่ก็มีการประสานข้อมูลกับการผลิตทางบริษัทในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนโดยการทดลองวัคซีนชนิด mRNA ก็มีความปลอดภัยสูงแต่ก็ต้องดูประสิทธิผลการป้องกันในระยะยาวต่อไปว่าภูมิคุ้มกันจะอยู่ได้นานเท่าไหร่ไทยเองเตรียมแผนจัดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ให้แก่คนไทยประมาณ50%ของจำนวนประชากรกลุ่มแรกที่จะให้ก็คือบุคลากรทางการแพทย์ที่จะให้บริการเกี่ยวกับโควิด -19 ส่วนประชากรกลุ่มอื่นก็จะพิจารณาจากข้อมูลเช่นอัตราการป่วยอัตราการเสียชีวิตคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในสิ้นปีนี้ก่อนจะเสนอคณะกรรมการวัคซีนแห่งชาติพิจารณาต่อไป